ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ เอาละมาเข้าเรื่องดูดวงกัน คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของคุณที่เกิดราศีสิงห์นะครับการทำนายของเราแบ่งราศีตามแนวทางตะวันตกนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูแบบราศีแบบไทย หรือรู้เวลาเกิดจะดูเป็นลัคนาก็ได้เช่นกันทุกอย่างยืดหยุ่นได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ และการทำนายของเราใช้แนวทางสากลแนวทางตะวันตกไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และการทำนายของเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเรามาเสี่ยงทายพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมาพยากรณ์ล่วงหน้ากันดูซิว่ามันจะเกิดขึ้นไหมแบบนี้มาลุ้นกัน นะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณราศีสิงห์นะครับวันนี้คุณราศีสิงห์คุณได้ไพ่ โอ้6ดาบ Six of Swords ไพ่6ดาบมาไม่ต้องกลัวไพ่ดาบ6ดาบอาจจะเป็นเรื่องระยะทางเรื่องเวลาระยะห่างทางไกลการรอคอยบางอย่างการลงเรือลำเดียวกันกับใครบางคนแม้แต่การรอคอยบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นทำนายจากใบนี้ว่าถ้าคุณราศีสิงห์คุณรอคอยสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วนะสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้ามีโอกาสเกิดขึ้นมีโอกาสได้รับไม่ว่าจะรอคอยให้ใครมาหารอคอยผลประกอบการใดๆหรือแม้แต่อยากเดินทางไปไหนคุณจะได้ทำโดยลำดับในช่วงเวลาที่เหมาะสมประมาณนี้อาจจะไม่รวดเร็วทันใจนักตามหน้าไพ่เป็นการเดินทางทางเรือนะครับนะไม่รวดเร็วทันใจนักแต่กำลังมาหรือมาแล้วแน่นอนในบางท่านนะครับนะโอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็ คุณราศีสิงห์ ดวงชะตาคุณมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร โอ้โห7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวไพ่ดาบใบนี้ออกมาสบายใจได้เลยถ้าคุณเคยสงสัยสิ่งใดกังวลสิ่งใดหรือไม่มั่นใจในสิ่งใดความจริงจะปรากฏให้คุณได้ล่วงรู้ทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง นะ คุณอาจจะกำลัง ตัดสินใจบางเรื่องอยู่ลังเลสงสัยบางอย่างอยู่นับจากนี้เป็นต้นไปความจริงจะทยอยปรากฏทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ ชัดเจน Temperance ขยายความได้อย่างชัดเจนใบนี้เมื่อคุณได้รับการตัดสินใจอย่างถูกต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องคุณจะ balance ชีวิตได้ดีขึ้นนะจัดการสมดุลชีวิตได้ดีขึ้นคิดอ่านการใดมีโอกาสถูกต้องแม่นยำมากขึ้นไม่ว่าจะการตัดสินใจด้วยหลักเหตุผลตัดสินใจด้วย เซนส์สัญชาตญาณบางอย่างแม้แต่การมาดูดวงแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะเซนส์แม่นสังหรณ์แม่นตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดแม่นยำนะครับนะ คิดอ่านการใดมีโอกาสตัดสินใจได้อย่างแม่นยำสมหวังในสิ่งที่รอคอยก็เป็นได้ในบางท่านนะครับ แม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่อาจจะได้ผลไม่เท่ากันเพราะว่าแต่ละท่านวาสนาไม่เหมือนกันนะ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้ว Wheel of Fortune โชคดีดวงดีมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอยขอให้เชื่อมั่นในโชคชะตานะตัวคุณราศีสิงห์เองเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมั่นคงในจิตใจในจิตวิญญาณคิดจริงพูดจริงทำจริงคิดอะไรอยากทำอะไรจะมุ่งมั่นสิ่งนั้นแต่บางทีอาจจะลืมมองสิ่งรอบข้างลืมมององค์ประกอบแวดล้อมอะไรแบบนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะได้มาโดยความวิริยะอุตสาหะของคุณส่วนหนึ่งความภาคเพียรส่วนหนึ่งและดวงชะตาอีกส่วนหนึ่งประมาณนี้อย่าได้ประมาทดวงชะตาคุณเป็นคนดวงดีหลายคนมองข้ามดวงชะตาหลายคนไม่เคยเชื่อเรื่องดวงมาก่อนแต่พอได้เจอเหตุการณ์จริงกับตัวเองคุณเริ่มเชื่อเรื่องดวงชะตามากขึ้นถูกไม่ถูก หลายอย่างมันเกินคาดหลายอย่างมันดีเกินคาดเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์แบบนี้บางท่านราศีสิงห์บางท่านไม่เคยเชื่อเรื่องดวงปัจจุบันนี้คุณเชื่อสุดหัวใจว่าดวงชะตามีจริงโชคดีมีจริงและคุณกำลังจะได้รับความโชคดีในไม่ช้า สิ่งที่รอคอยกำลังมาอย่าลืม6ดาบล่องเรือมาแล้วมาทางน้ำมาทางทะเล <laughs> ข้ามน้ำข้ามทะเลมาว่ากันไปตามหน้าไพ่นะครับเหตุการณ์จริงสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไรก็แล้วแต่แล้วแต่เหตุการณ์แวดล้อมแล้วแต่บริบทของแต่ละท่าน แล้วก็ โอ้โห1เหรียญ สมหวังในสิ่งที่รอคอยมาแน่ Ace of Pentacles 1เหรียญมาหึมาเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าจากมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อหมายความว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะอย่างแรกเลยโชคลาภฟลุกๆการเสี่ยงโชคก็มือขึ้นมีโอกาสได้มีโอกาสได้ไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนนะแล้วแต่วาสนาบุญวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันแต่คำว่ามีโอกาสได้คือมีลุ้นและความหมายที่2คือสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้วไม่สูญเปล่าคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ รอคอยสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแม้แต่การได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคนจากบุคคลที่จับต้องได้หรือแม้แต่ตามความเชื่อได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากมือที่มองไม่เห็นแบบนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่รอคอยรับพลังงานดีๆแบบนี้ไว้ก่อนจะเกิดขึ้นหรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ น่าสนใจ ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าหลายท่านเคยไม่เชื่อเรื่องดวง แต่เมื่อได้ประสบเหตุการณ์ดีๆหลายสิ่งหลายอย่างที่อธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้คุณเริ่มเชื่อดวงชะตาแล้วถูกไหม โอ้โห Lovers ดวงชะตามาจริงๆ เป็นที่รัก The Lovers กับ Wheel of Fortune วันนี้ ดวงชะตาคุณเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์สัตว์วิญญาณเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ เอาเป็นว่าถ้าคุณประคองตัวอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมนะ ไม่ไปหลงมัวเมากับสิ่งยั่วยุต่างๆ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆ คุณจะมีความเรียกว่าเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์ก็รักคุณสัตว์ก็รักคุณวิญญาณเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักคุณตามความเชื่อ ดังกล่าวไปเมื่อกี้1เหรียญ มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือทั้งจากมนุษย์จากสิ่งที่มองเห็นและจากสิ่งที่ไม่เห็น อาจจะมีโชคดีอย่างประหลาดโชคดีอย่างคาดไม่ถึง ที่แน่ๆคุณจะเป็นที่รักของคนทั่วไปในเบื้องต้น ใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็ชื่นชมนิยมชมชอบคำว่ารักไม่ได้แปลว่าจะต้องรักแบบคู่รักคู่ครองเสมอไปคำว่ารักเป็นคำที่กว้าง รักแบบเพื่อนก็ได้แบบพี่น้องก็ได้แบบคนชอบพอกันก็ได้นะกัลยาณมิตรก็ได้อะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะในบริบทใดก็แล้วแต่คุณจะเป็นที่รักที่ชื่นชอบ และหยิบจับอะไรก็จะมือขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนับสนุนคุณและย้ำว่าตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ในเบื้องหลังเงียบๆมีโอกาสเจริญก้าวหน้าสมหวังในสิ่งที่รอคอย ไม่ง่ายที่จะเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณต้องมีบุญวาสนาดีในระดับหนึ่งเลยแหละ นะครับตามความเชื่อแล้วก็โหสองไม้เท้ายินดีล่วงหน้า คิดอ่านการใดวางแผนวางแผนงานใดไว้กิจการใดไว้อยากทำสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จขอเพียงมุ่งมั่นตั้งใจจริงอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยอย่าแผ่วอย่าทิ้งงานกลางคันอย่าล้มเลิกกลางคันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าวิสัยทัศน์คุณดีสิ่งที่คุณรอคอยกำลังมาสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วจะกลับมาตอบสนองอย่างดีแน่นอนขอเพียงไม่ท้อถอยกลางคันย้ำเลยว่าไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้กลางคันไปให้สุดทางแล้วจะดีเอง แล้วก็ยังไงต่อยังไงต่อ ดวงดีดวงดีวันนี้ มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอยคุณราศีสิงห์แล้วก็ โอ้โหชัดเจนชัดเจนก้าวหน้า8ไม้เท้าพุ่งทะยานมาแล้วตามหน้าไพ่ทาโร่ตำราสากลว่าไว้เมื่อเสี่ยงทายได้8ไม้เท้าคุณมีดวงชะตาที่ก้าวหน้ามีโอกาสก้าวหน้าสูงมากย้ำเลยว่าถ้าดำเนินทุกอย่างไปตามที่ควรจะเป็นไม่ท้อแท้ไม่ล้มเลิกกลางคันคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดหลายท่านเคยท้อใจแต่ขอให้ฮึบขึ้นมาเชื่อมั่นว่าคุณมีความสามารถเชื่อมั่นว่าคุณเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในช่วงดวงดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้คุณเป็นคนมีความสามารถบวกกับดวงดีด้วยทำให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าได้พุ่งทะยานแบบ8ไม้เท้าตามหน้าไพ่ใบนี้การหยิบได้ใบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะสำเร็จเดี๋ยวนี้นะครับอันนั้นมันก็เวอร์เกินไปแต่เราทำนายตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลว่าใบนี้บ่งบอกว่าคุณมีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะดวงดีไม่ใช่หยิบไพ่แล้วมันดีเลยไม่ใช่ ดวงดีไม่ได้แปลว่าได้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่ดวงดีคือทางสะดวก ฟ้าเปิดเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายสิ่งที่รอคอยมีโอกาสสำเร็จดูดวงอย่างสร้างสรรค์เราไม่งมงายกันนะ ดวงดีแล้วต้องรีบไปทำความดีนะครับไม่ใช่นั่งเฉยๆรอดวงผมย้ำเสมอ แล้วก็ อุ้ยสี่ถ้วย พูดไปไม่ทันขาดคำ คุณอาจจะยังรู้สึกไม่ได้อย่างใจในบางเรื่องอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยอย่าล้มเลิกกลางคันบางอย่างลงทุนลงแรงทำมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่มันอาจจะยังไม่เห็นผลทันตายังไม่เห็นผลทันใจใจเย็นๆทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางดวงชะตากำลังหมุนเวียนมาดวงที่ดีกำลังหมุนเวียนมานะครับสิ่งดีๆกำลังมาขอให้คุณเชื่อมั่นในความช่วยเหลือของทุกสิ่งทุกอย่างนะที่กำลังช่วยคุณทั้งต่อหน้าและเบื้องหลังนะครับประมาณนี้โชคดีกำลังมาอะไรที่มันไม่ทันอกทันใจอดใจรออีกนิดนึงผมเชื่อว่าคุณได้ เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จอย่าลืม8ไม้เท้าความก้าวหน้าพุ่งทะยานมาแล้ว ถ้ามีอะไรช้าไปบ้างไม่ได้อย่างใจบ้างก็ใจเย็นๆนะครับมาดูกันต่อนะครับขอใบสรุปส่งท้ายสักหนึ่งใบสำหรับคุณราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร โอ้โห Judgment บอกแล้วว่าดี ทำอะไรได้อย่างนั้นคิดอะไรได้อย่างนั้นมีโอกาสสมหวังสูงมากใบนี้ Judgment ไพ่คำพิพากษาพรจากฟ้าเป็นไพ่โชคดีฟ้าประทานอีกใบหนึ่งหมายความว่าทำดีได้ดีทำอะไรได้อย่างนั้นใบนี้ส่วนใหญ่ความหมายตีความหมายไปในทางที่ดีว่าทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีแต่มีข้อแม้นิดเดียวนะมีข้อแม้นิดเดียวว่าใบนี้ก็เป็นความยุติธรรมสูงสุดหมายความว่าถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดๆไว้คุณก็ต้องยอมรับความผิดพลาดนั้นแล้วกลับไปแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะส่วนความดีก็ทำไปทำดีได้ดีคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนทำอะไรได้อย่างนั้นคุณมีโอกาสโชคดีมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอยความโชคดีกำลังมาความก้าวหน้ากำลังมาคุณราศีสิงห์อย่าท้อแท้อย่าล้มเลิกกลางคันดวงดีแล้วรีบไปขยันขันแข็งทำคุณงามความดีแล้วคุณจะได้ดีสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับเอาใจช่วยนะโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ